เอาล่ะ เราจะมาเปิดซองใหม่กันนะคุณ ตื่นเต้นมาก เก็บไว้เลยเปิด10ซองรวดเดียว เป็นช่องที่ไม่ได้ลงมานาน แต่ว่า ซองใหม่มาต้องลงแล้วล่ะ จังหวะนี้ ดูซิ ตอนไม่ถ่ายวิดีโอนะ ดวงดีมาก แต่โดนที่สัตว์ถ่ายวิดีโออะ ดวงจะเหี้ยแค่ไหนอะ <laughs> มา10ซอง รวดเดียว ไป ตื่นเต้น ไม่เห็นแวบๆก็รู้แล้ว โอ้โห ไม่เลย ไม่นะ ตัวที่อยากเล่นล่ะ โอ้โห โอ้โห สภาพ เหมือนจะเห็นแววแล้วล่ะ ว่า ไม่นะ เป็นไงล่ะครับ ไม่มีอะไรเลยครับ โอ้โห น้ำตาจะไหล โอ้ my god ไม่นะ โอ้ มา ไม่ได้เล่น น่าจะไม่ได้เล่น โอ้ย เอ้ย เอ้ย กี่ใบ ไอ้เหี้ย ไม่ใช่ แหม เดี๋ยวจะหลายใบ เฮ้ย ปรากฏการณ์ใหม่นะ ครั้งแรก ตัวอะไรวะ นี่แหละ ตัวที่อยากเล่น โอ้แต่มีแต่ร่าง3เหรอ ไม่นะ <laughs> มีแต่ร่าง3เลยไม่ได้นะ ไม่นะ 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 ไม่มีอะไรเลย โอ้ my god โอ้ย เรจิล็อก จะได้เล่นหรือเปล่าเนี่ย แหม โอ้โห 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 ขอร้องเพ่ ขอร้อง ขอเหอะ มาดิ โอ้ย กุมขมับ โอ้ โอ้โห ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย พี่น้อง โอ้ย อ้ายไม่มีอะไรเลย บอกแล้ว จังหวะนี้ ตอนไม่ถ่ายละ โอ้โห ตอนไม่ถ่ายละ ออก ตอนถ่ายละ ไม่มีอะไรเลย ไป โอ้โหธาตุพืช ธาตุพืชเต็มไปหมด โอ้ยธาตุเหล็กก็ไม่มา ถ้าทุกคนโดเนท ถ้าทุกคนโดเนท เดี๋ยวปัดแปะ โดเนทไว้ใต้ description เลย โอ้โห ไม่มีแล้ว โอ้โห ไม่นะ ไม่มีแล้ว หมายถึงชีวิตนี้ ไม่มีอะไรแล้ว อยากเจอร้องดังดัง โอ้โห โอ้ เจ้าพ่อเจ้าแม่เอ้ย ผมไม่อยู่ในหน้านี้ด้วยเหรอ โอ้ยธาตุไฟก็ไม่ค่อยจะมี อยากเล่นเด็กไฟ โอ้โห มีแต่ตัวนี้ร่างสาม ร่างสาม ร่างสอง ร่างสาม มีแต่ร่างสามก็เล่นไม่ได้ปะ เล่นไม่ได้ปะ <laughs> มีร่างหนึ่ง <laughs> มีร่างหนึ่ง ไม่มีร่างสองเลยไม่ได้ดีปะ โอ้โห โอเค เกลือ เกลือสุดๆ ไปแล้วทุกคน เกลือมาก ยังได้นี่ ได้มาเพิ่มให้ไว้ สุ่มเพิ่มได้ไหมเนี่ย ทุกคน ถ้าเห็นใจก็โดเนทได้นะทุกคน จะร้องไห้แล้วเนี่ย ลงแบบไม่ตัดเลย ไม่มีอะไรจะให้พูดเลย <laughs> แค่นี้ก็สั้นจะตายละ คลิปน่ะ นี่ไม่ได้อะไรเลย ไม่ต้องพูดถึง โอเค ไม่มีแล้ว <sighs> ทุกคนถ้าอยากเล่นด้วยกันก็แท็กมาได้นะ เพื่อนกัน ตอนนี้ไม่มีเพื่อนแรกแล้วระบบเทรดมาแล้วอะ เนี่ย ID เนี่ย ทุกคน เซฟไว้เลย ถ้าอยากเล่นด้วยกันก็ ID มา เดี๋ยวรับให้หมดทุกคนเลย แล้วก็เผื่อมีตัวไหนอยากเทรดมาเทรดกันได้นะ การ์ดเก่าๆก็มี การ์ดลิซาดอนจำได้ ลิซาดอนร่างแรกนี่ art สวยนะ แต่ คืออยากได้ตัวร่างสองอะ ไอฮิโตคังเงะ เนี่ย มีตั้งเยอะ แต่ร่างสองจะมีตัวใบเดียวเล่นไม่ได้ อยากได้ร่างอื่นๆ เนี่ยให้ดู art แลกกันได้นะทุกคนเนี่ย art เนี่ย มี3ใบแล้วเนี่ย อยาก trade มาก แต่ trade กับร่างสองอะ ใครมีร่างสองมา trade มั่ง โอ้โห โอ้โห จะร้องไห้ ไปแล้วทุกคน ไม่มีอะไรเล่นละ บ๊ายบาย